หนึ่งข้อที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะไม่ว่าคำคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจขายตรง หรือธุรกิจ อะไรก็ตามอยู่บนโลกนี้ฮะคุณต้องมีข้อนี้ ถ้าคุณไม่มีข้อนี้ คุณจะเจอคำว่าล้มเหลว ล้มเหลว ล้มเหลวหนึ่งข้อนี้คืออะไร คือคุณต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวคุณเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมพูดอย่างนี้ มีคนหลายคนหลายท่านฮะที่เข้ามาสู่ธุรกิจก็ดีนะที่ทำธุรกิจก็ดีนะฮะโทษแต่คนอื่นนะโทษนั่นโทษนี่โทษนู่นว่าเป็นเพราะ upline ไม่สอน เป็นเพราะ upline ไม่ดี เป็นเพราะบริษัทไม่ดี เป็นเพราะแผนไม่ดี เป็นเพราะเราพูดไม่เก่ง เป็นเพราะ เราเรียนจบมาน้อย เป็นเพราะพ่อแม่เราไม่รวย เป็นเพราะเราหน้าตาไม่ดี มันเป็นคำอ้างทั้งหมดทั้งสิ้นที่คุณพูดมา เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆ คุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆเนี่ยคุณต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวคุณเอง มีความรับผิดชอบยังไง คือรับผิดชอบต่อการเข้ามาเรียนรู้ นะฮะ เข้ามาเรียนรู้ศึกษาใน YouTube ศึกษาใน Google ความรู้เหล่านี้ฮะ คุณก็ไปต่อยอดว่าทำไมคุณขายไม่ได้ทำไมคนอื่นเขาอยู่บริษัทเดียวกันกับคุณ สินค้าเดียวกับคุณทำไมเขาขายได้ เพราะอะไร คุณก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติม ไปเรียนคอร์ส training ออนไลน์ ก็ได้ฮะ หรือคุณเสียสละเวลาในเองนะฮะ เข้ามาเรียนรู้ศึกษาในระบบในห้องต่างๆ หรือแผนบริษัทนั้นๆ ว่าเป็นยังไงจะได้อะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าคุณมัวแต่อ้างว่า เพราะเราไม่เก่ง เพราะ upline ไม่ดี เพราะบริษัทนี้นั่น ไม่ใช่เป็นข้ออ้างฮะ คุณเอง ต้องมีความรับผิดชอบตัวเองในการเรียนรู้ สอง คุณต้องรับผิดชอบตัวเองว่า ทำให้มันต่อเนื่อง ทำให้มันสม่ำเสมอ ทำให้มัน ให้คนอื่นเขาเห็นว่าคุณทำจริงๆอ่ะ ไม่ได้ทำเล่นๆนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเองทำไม่จริง ทำไม่เล่น ไม่ว่าอย่างเช่นทำธุรกิจเครือข่าย ทำธุรกิจออนไลน์ บนมือถือเนี่ยฮะ คุณทำ หยุดบ้าง ทำบ้าง หยุดบ้าง ทำบ้าง นะฮะ โพสต์บ้าง ไม่โพสต์บ้าง แล้วจะหาความสำเร็จมาจากไหน ทำไมคนอื่นเขาทำได้ เพราะเหตุนี้แหละเขาทำต่อเนื่อง ทำสม่ำเสมอ คุณก็เช่นกันฮะ คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวคุณเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่นี้แหละ ถ้าคุณสามารถทำได้ฮะ อย่ามัวแต่โทษฮะว่าเฮ้ย เราไม่เก่งเนี่ย เราพูดไม่เป็นนี่ ไม่ใช่ฮะ ไม่มีใครหรอกฮะ ที่สามารถทำอะไรแล้วเป็นและเก่งตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ ไม่มีใครหรอกครับ อยู่ดีๆมาวันเดียวปุ๊บ สมัครปุ๊บแล้วขายของได้เลย โอ้โห ขายของเหมือนเทน้ำเทท่าเลย ขายดีเลย โดยที่ไม่ต้องเรียนรู้ ไม่ต้องฝึกฝน เนี่ยเรื่องเหล่านี้ฮะ คุณต้องเรียนรู้ คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวคุณเอง คุณต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ถ้าคุณอยากประสบสำเร็จจริงๆ อย่ามัวแต่อ้างว่าเฮ้ย เพราะเศรษฐกิจไม่ดี เพราะโควิดนะ เพราะเพราะโรคโควิดระบาด เพราะ อ่า ไม่มี เขาเรียกอะไรอะ ไม่มีสิ่ง support เพราะคุณไม่รวย เพราะคุณหน้าตาไม่ดี ไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่ข้ออ้าง เลิกอ้างซะ แล้วมีความรับผิดชอบต่อตัวคุณเอง คุณทำอะไรก็ตาม คุณจะทำและประสบความสำเร็จ เชื่อผม ผมโค้ชธี โค้ชสอนสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ สวัสดีครับ